ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องที่เราเรียนวิชา CE กันนะฮะนั่นก็คือวิชา เทคโนโลยีเพื่อการดำรงชีวิตนะครับ ซึ่งสอนโดยอาจารย์นงรักบุญมาครับผม แล้วก็วันนี้เราห้าคนจะมา ทำงานกลุ่มกันที่อาจารย์สั่งไว้นะครับ 30 คะแนน YouTube งานชิ้นสุดท้าย ครับผมซึ่งหัวข้อที่เราจะไปทำวันนี้ก็คือ ผักปลอดสารพิษนะครับ ผักไฮโดรโปนิก ซึ่งที่ที่เราจะไปทำก็อยู่ที่อำเภอโพไซ แถวแถวสามพันโบกนะครับ ก็ไกลพอสมควรครับผม
ก็ไม่ไกลค่ะ
ก็ไม่ไกล
เดินทางก็ลำบากนิดหน่อย
ครับผมก็ไปกลับ6 ชั่วโมงครับ ชิวๆก็เดี๋ยวเรามารู้จักกับสมาชิกในกลุ่มกันเลยครับ คนแรกครับ
สวัสดีครับ ผมนายวัชระวิทยาการนะครับ
ผมนายภัทรพลบัวอ่อนครับ
ฉันนางสาวสุรีด่านลำจากค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรรัตน์นาคบัว
ผมนายสุริยะสลาครับ ผม งั้นเดี๋ยว เราก็จะออกเดินทางกันแล้วนะครับ
ครับ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยว มาลุ้นกันครับว่างานเราจะได้อะไรมาบ้าง
ออกมาเป็นยังไงครับ
ครับ การตัดต่อออกมาจะเป็นยังไง งั้นเดี๋ยวเรา
เตรียมตัว
ไปกันเลยครับผม
ไปครับผมไป
ครับ
ครับ ตอนนี้พวกผมก็อยู่ที่ เมธาพรไฮโดรฟาร์มนะครับ ผักปลอดสารพิษ ผักไฮโดรโปนิกหรือผักไร้ดินนะครับ แล้วก็ซึ่งเป็น จุดถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรตำบลโพไซ อำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพื่อนๆก็คงจะสงสัยแล้วสิครับว่าการ ปลูก ผักไฮโดรโปนิก หรือผักไร้ดินมันเป็นยังไง งั้นเราเข้าไปดูกันเลย นี่ไงครับผู้ควบคุมแปลง ผักไฮโดรโปนิก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะที่เป็นผู้ควบคุมดูแลสวนไฮโดรฟาร์มชื่อจริงชื่อเมธาพรคงยิ่งนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่หน่อยเรียกพี่หน่อยก็ได้สั้นๆ
ครับผม
ก็สวนของเรา ปลูกผักไฮโดรโปนิกหรือเรียกสั้นๆว่าที่เรารู้จักกันทั่วไปเนาะ ผักไร้ดินนะคะ
ครับผม
อยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับด้านไหนบ้างเอ่ย
อยากทราบว่า แหล่งที่มาครับ ประวัติความเป็นมาของ การปลูกผักไฮโดรโปนิก เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ของ พอดีก่อนที่จะนำมาปลูกนะคะเห็นเพื่อน เขาปลูกที่กรุงเทพนะคะก็ก่อนที่จะไปดูเขาก็พอดีน้ำท่วมกรุงเทพพี่ก็เลยกลับมาเที่ยวที่บ้านเห็นพ่อกับแม่ก็ปลูกผักอยู่แต่ว่าปลูกแบบ ธรรมดาปลูกดินธรรมดาค่ะแต่ว่าปลูกแบบ อินทรีย์ เนี้ยพอน้ำกรุงเทพลดพี่ก็เลยกลับไปกรุงเทพนะคะก็ไปเห็นเพื่อนเขาปลูก แบบไฮโดรโปนิกเนี่ยแหละค่ะก็ดูแล้วน่าสนใจดี นะคะก็ ผลดีก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรก็เลย
ครับ
คิดว่าจะนำมาดัดแปลงนะคะปลูกในสวนของเรานะคะเพื่อเพิ่ม รายได้ทางด้านการปลูกผักให้เพิ่มมากขึ้น
แล้วมีวิธีการทำยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ ถ้าเกิดว่าเราศึกษาดีๆนะคะวิธีการทำที่ถูกต้องก็ดูแลไม่ยากนะคะปลูกก็ง่ายด้วยก็ สำหรับการปลูกนะคะก็ใช้ระบบการหมุนเวียนน้ำนะคะ มันก็แล้วก็ปลูกแบบ ควบคุม แบบธรรมชาติ นะคะ แต่ถ้าเรา เจาะลึกไหมคะ
แบบแล้วประโยชน์นะครับประโยชน์ของ
ประโยชน์ของการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะก็จะแตกต่างกับปลูกผักธรรมดาตรงที่หนึ่งผักเจริญเติบโตเร็วนะคะแล้วก็สองไม่มีวัชพืชนะคะกำจัดวัชพืชก็สะดวกเพราะว่า
ครับผม
วัสดุที่เราปลูกนะคะจะต้องช่วยป้องกันนะคะทางด้านของวัชพืชซึ่งตรงนี้จะดูแลง่าย
ปลอดสารพิษด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็ ถ้าปลูกแบบควบคุมโดยเรา ทำแบบระบบปิดนะคะจะสามารถป้องกันพวกแมลงต่างๆนะคะโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องใช้สารยาฆ่าแมลงที่เป็นเคมีนะคะ ก็ตัวที่ใช้สำหรับ การแมลงของเราแล้วก็กำจัดวัชพืชนะคะก็จะ ใช้น้ำหมักสะเดาแล้วก็น้ำส้มควันไม้ค่ะ
น้ำหมักสะเดา พันไม้
ทราบไหมคะเป็นยังไง
ไม่ทราบครับ
น้ำส้มควันไม้ก็ที่เขาเวลาเขาเผาถ่านนะคะเขาก็จะไป ลอง น้ำไอน้ำของที่มันเวลามันจะพ่นออกมานะคะแล้วก็ไปลองเอาวัสดุไปลองเอาตรงนั้นนะคะ
อ๋อ
เอาตัวนั้นเอามาฉีดป้องกันแมลง
มีฉุนด้วยไหมครับ
จะมีกลิ่นฉุนนะคะแมลงไม่ชอบ
อ๋อ ครับผม แล้วมี ข้อเสียไหมครับสำหรับการปลูกผักไฮโดรโปนิก
ข้อเสียก็มีเหมือนกันค่ะสำหรับการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ ใช้หลักๆเลยเราก็จะใช้ไฟฟ้าเป็นหลักนะคะถ้าแหล่งชุมชนนั้นไม่มีไฟฟ้านะคะก็ปลูกไม่ได้
ไม่ได้ อ๋อครับ
ข้อที่สองก็ในการลงทุนปลูก เขาเรียกว่าเริ่มต้นนะคะค่อนข้างจะ ลงทุนค่อนข้างสูงพอสมควรนะคะ
แต่
เพราะวัสดุอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยมันก็ราคามันก็ค่อนข้างสูง
ครับ
แต่ในการปลูกรอบต่อไปมันจะ เขาเรียกว่า จะคุ้ม สำหรับผู้ที่ปลูกระยะยาวนะคะ
คือได้ผลจริงใช่ไหมครับ
ได้ผลจริงตั้งแต่ปลูกรอบแรก
อ๋อ
สำหรับวัสดุอุปกรณ์เนาะ
ครับผม
มาดูอุปกรณ์กันนะคะก็
มาดู วัสดุอุปกรณ์นะครับ
ที่ใช้ปลูกก็จะมี ตัว ถาด มันจะเป็นถาดที่ต่อกัน แบบนั้นเนาะ
ครับผม
แต่ตัวนี้คือพี่ตัดออกมาเพื่อให้มันง่ายต่อเวลาที่เราไปลงบนโต๊ะนะคะ
อ๋อ ใช่ครับ
ก็จะมีหนึ่งถาดเพาะปลูกนะคะ ตัวที่สอง ก็คือแร่เพอร์ไลท์แล้วก็แร่เวอร์มิคูไลท์คือเอาสองตัวนี้มารวมกันนะคะ ทำไมถึงใช้ แร่สองตัวนี้ เพราะว่ามันจะช่วยอุ้มน้ำนะคะ อุ้มน้ำแล้วก็จะสามารถระบายน้ำได้ดีนะคะทำให้พืชมัน รากมันไม่เน่า แล้วก็เจริญเติบโตได้ไว ค่ะ ตัวนี้เรียกว่าหินภูเขาไฟนะบ้านเราเรียกว่าหินภูเขาไฟนะคะ
ครับผม
พอพืชโตได้สักระยะหนึ่งสักประมาณ 4-5 ใบนะคะ แล้วก็ย้ายต้นกล้ามาขึ้นบนโต๊ะ
อ๋อครับผม
นี่ตัวอย่างก็มีตัวอย่างนี่ขนาดนี้นะคะ พอเหมาะสำหรับการขึ้นโต๊ะเลย
แล้วการเจริญเติบโตนี่ มันต้องเติบโตเร็วใช่ไหมครับ
สำหรับการเจริญเติบโตทำพืชปลูกบนท่อนี้มันโตได้ยังไงนะคะ
ครับผม
สำหรับหลักการทำงานของแบบไฮโดรโปนิกนะคะ ก็ใช้ระบบผักหมุน น้ำหมุนเวียน
หมุนเวียนน้ำนะครับ คือตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ระบบหมุนเวียนน้ำ
เริ่มต้นจากการทำงานของปั๊มนะคะ คือปั๊มที่จะอยู่ในนี้นะคะดูดน้ำขึ้นมาตามท่อนี้นะคะ มันก็จะวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปน้ำก็จะวนกลับลงมานะคะ
แล้วก็กลับมาที่เดิม
ค่ะ มาตามท่อนี้แล้วก็มาลงถังเหมือนเดิมนะคะ ซึ่ง เราให้ปุ๋ยยังไงนะคะ ปุ๋ยหรือธาตุอาหารนะคะ เราก็จะใส่ไปในนี้ นะคะ ใส่ไปในถัง แล้วก็ เวลาที่ ความเข้มข้นนะคะของสารอาหารลดลงนะคะเราก็จะเติมลงไปนะคะ ซึ่งตรงนี้จะทำให้พืชนะคะเจริญเติบโตได้เร็วเพราะว่า
ได้เร็วกว่าปลูกแบบธรรมดา
ค่ะ เพราะว่าเราสามารถควบคุมนะคะธาตุอาหารให้กับผักได้
ใช่ ใช่ แล้วอยากทราบว่าไอ้นี่มันคืออะไรครับ
สำหรับตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่า ตัวพ่นหมอกนะคะ ก็เวลาที่แดดร้อนจัดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยพ่นแล้วก็ควบคุมอุณหภูมินะคะ ไม่ให้มันร้อน
ไม่ผักเหนียว
ค่ะผักไม่เหี่ยว แต่ว่าผักจะร้อน
อ๋อ
พอผักร้อนนะคะ มันก็จะสามารถดูดสารอาหารนะคะ มาใช้ในการเจริญเติบโตไม่ได้เต็มที่นะคะ พออากาศมันเย็นนะคะ ตัวนี้จะพ่นหมอกพ่นน้ำออกมาปรับอุณหภูมินะคะ ให้ความชุ่มชื้นนะคะ ผักมันก็จะสามารถ ดึงสารอาหารนะคะ มาใช้ในการเจริญเติบโตได้ดีผักก็จะโตเร็วนะคะ
แต่ค่าใช้จ่ายนะครับในการทำ
ค่าใช้จ่ายในการ ปลูกผักขั้นเริ่มต้นนะคะ โต๊ะนี้ คืออันนี้เราใช้แบบระบบ แบบประหยัดนะคะแต่ถ้าเป็นระบบจริงที่เขาทำขายจริงๆนะคะมันจะไม่ใช้แบบท่อ PVC แบบนี้นะคะก็จะใช้ท่ออีกชนิดหนึ่งซึ่งตัวนั้นจะราคาค่อนข้างสูงเราก็เลยนำมาดัดแปลงโดยใช้ไม้เป็นขาโต๊ะนะคะแล้วก็ ตัวที่ตรงเนี้ยเราก็ใช้ไม้แทนซึ่งปกติเขาจะใช้ซีเมนต์นะคะ ราคาของเขาเริ่มต้นประมาณ 2,000 ก็ 20,000 ขึ้นไปนะคะแต่ของเรานี่ประมาณ 10,000
ครึ่งต่อครึ่งเลย
ครึ่งต่อครึ่งจะประหยัดตรงนี้ได้เยอะพอสมควร
ค่าเฉลี่ย รายได้แต่ละแปลงเนี่ย ตกเดือนละเท่าไหร่ครับ ครับ
เดี๋ยวพี่หน่อยจะตีราคาเป็นโต๊ะแล้วกันนะคะ
ครับ
ตีราคาเป็นโต๊ะสมมติว่า เราขายนะคะผัก ต้นหนึ่งเนี่ย นะคะพอมันโตขึ้นเต็มที่เราขายต้นละ10 บาทอย่างเงี้ยนะคะต้นเนี้ยก็จะได้ประมาณ 3,000 บาทเพราะว่าเราขาย ต้นละ10โต๊ะหนึ่งมีอยู่300มีอยู่300ต้นนะคะ
ครับผม
แปลว่าถูกกว่า ตลาดทั่วไปใช่ไหมครับ
พูดถึงราคาของเรากับตลาดนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นผักขึ้นช่ายนะคะผักขึ้นช่ายตลาดจะขายเป็นกิโลนะคะแต่ของเราขายเป็นหนึ่งถ้วยถ้วยหนึ่งเราจะขาย10 บาทถ้าไปเทียบราคากับที่เขาขาย10 บาทที่ตลาดของเรา
มากกว่า
จะได้มากกว่านะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถควบคุมได้ว่าเราจะให้มันต้นเล็กต้นใหญ่ก็ได้นะคะ
ครับ
ตอนที่เราหยอดเม็ดลงไป
แล้วผักที่นิยมปลูกส่วนมากผักอะไรบ้าง
ผักที่นิยมปลูกนะคะ ยกตัวอย่างของสวนเราแล้วกันก็จะมีผักขึ้นช่ายนะคะที่ได้ผลดีพอสมควรแล้วก็ผักสลัดนะคะผักสลัดสามารถปลูกได้ทุกชนิด นะคะ อย่างเช่น green cos คอเลส red colon อย่างเงี้ยค่ะ อะไรนะ red rabbit green rabbit อย่างเงี้ยค่ะที่นิยมปลูกกัน
ครับผมเพื่อนๆก็คงจะ พอทราบแล้วใช่ไหมครับว่าการปลูกวิธีการปลูก ผักไฮโดรโปนิกหรือผักไร้ดินนี่ ทำกันยังไง ครับสำหรับวันนี้ ผมก็ขอขอบคุณพี่หน่อยเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ งั้นก็ขอลาพี่หน่อยในณโอกาสนี้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อยากได้ความรู้เพิ่มก็แวะมาหาพี่ได้นะคะ
ครับผมครับผมครับ
ยินดีให้คำปรึกษาให้ความรู้นะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ